กรี๊ดสุดมันสุด centralwOrld Bangkok Countdown 2025 The Original แท็กทีม เจ-อาโป แมดดอก วง dice และกันคิม วง proxie ชวนคนไทยฉลองเคาน์ดาวน์ระดับโลก Times Square of Asia ศูนย์การค้า centralworld Times Square of Asia ค่ะ เตรียมสร้างปรากฏการณ์ entertainment เคาน์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล ประกาศระเบิดความมันในงานแถลงข่าว centralwOrld Bangkok Countdown 2025 The Original การโคจรมาพบกันของ 2 วง T-Pop สุดฮอตแห่งเอเชีย ที่แฟนๆ รอคอยค่ะ นำโดย เจ-อาโป แมดด็อกจากวง dice บอยแบนด์ขวัญใจแฟนเพลงทั่วเอเชียค่ะ และกันคิมจากวง proxie มาชวนทุกคนสร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์ข้ามปีกับความยิ่งใหญ่ของการฉลองเคาน์ดาวน์ที่ centralworld ค่ะ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็น Times Square of Asia พร้อมจัดเต็มศิลปินชื่อดังร่วมส่งมอบความสุขอุ่นเครื่องความมันตลอด 10 วันเต็ม กับมินิคอนเสิร์ต Central World New Era Countdown Music Festival ค่ะ ชมฟรีระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 ธันวาคม 2567 และวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะ ปิดท้ายการนับถอยหลังข้ามปีสุดยิ่งใหญ่กับงานเคาน์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดของไทย ตอกย้ำการเป็น Times Square of Asia ของ centralworld ค่ะ รวม 7 ไฮไลท์ Times Square of Asia ฉลอง centralWorld Bangkok Countdown 2025 ค่ะ 1 ครั้งแรกของโลก Digital Art Toy Countdown ปรากฏการณ์ Music Meet Digital Art Toy ค่ะ 2. มันที่สุดกับโชว์ระดับโลกศิลปิน Asian Sensation นำโดยบิวกินพีพี เจเลอร์ ไอพาลิสซีนูนิว proxie พิกซี่ 4EVE นนทนนท์ Your Boy TJ Bus Because of You I Shine Three Man Down และ Tattoo Color พร้อมเซอร์ไพรส์จาก Countdown Angel ฟรีนสโรชา เบกกี้ รีเบคก้า และหลิงหลิงสิริรักษ์คอง ออมกรณ์นภัสการปรากฏตัวครั้งแรกบนเวทีเคาน์ดาวน์ของโอปอสุชาตา Miss Universe Thailand 2024 และรองอันดับ 3 Miss Universe ค่ะ 3 ใหญ่ที่สุดด้วยจอ The Panoramic 3,790 ตารางเมตร จอ interactive ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมกราฟิกสุดอลังการและแสงสีจัดเต็มค่ะ 4 Non-Stop Entertainment 10 วัน 10 คืน ตั้งแต่ 21 ถึง 30 ธันวาคม 2567 5. ที่สุดแห่งพลุ 180 องศา พลุสุดตระการตากว่าหมื่นลูกค่ะ พร้อมข้อความสร้างแรงบันดาลใจสู่สายตาชาวโลก 6. Multi Labubu Merry View ค่ะ และรางวัลใหญ่ลุ้นรับรางวัล limited 100 ชิ้นพร้อมคะแนน The One จำนวน
นะใน เนื่องในโอกาสปีใหม่ในปีนี้นะครับ
1 ล้านคะแนนค่ะ
ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเองนะ
7. The Original Countdown ที่สะดวกที่สุด
ครับก็ตระหนัก
รถไฟฟ้าเปิดถึงตี 2พร้อมที่จอดรถ และมาตรการความปลอดภัยเต็มรูปแบบค่ะ เตรียมพบกับปรากฏการณ์ Countdown Entertainment ที่ดีที่สุดตลอดกาลส่งท้ายปีในงาน centralWorld Bangkok Countdown 2025 The Original ค่ะ
เอาเลยฮะสวัสดีครับThailand Bangkok Countdown นะครับ ปีนี้ CentralPattana เนี่ยจัดนะครับ 17 แลนด์มาร์คนะครับ 16 จังหวัดนะครับ คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานทั้งหมด 1.5 ล้านคนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีคนติดตามทางไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียมากกว่า 50 ล้านคนครับ
ค่ะความยิ่งใหญ่ของปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
ปีนี้เนี่ยเราทำเป็นเรียกว่า Original Countdown นะครับ Bangkok Countdown ที่ centralworld เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ 24 นะฮะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้มากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โดยใช้พื้นที่กว่า 25,000 ตารางเมตรนะครับ จุคนได้ 250,000 คนนะครับ เป็นสถานที่เขาดาวน์กลางเมืองที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ปีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราจะมี brand ambassador นะครับของเราในการที่จะกระจายเขาดาวน์ทั่วโลกคือหลินออมนะครับ แล้วก็ฟิล์มแอนด์เบกกี้นะฮะในการที่เป็น brand ambassador ปีนี้นะฮะ รวมถึงไอตัวดิจิทัลนะครับ art toy นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราเอา digital art toy เนี่ยมา อยู่ในเขาดาวนะครับ แล้วก็มีการแจกลาบูบูนะฮะ limited edition พิเศษ 100 ตัวนะครับ มีการแจก Point One Card 1 ล้าน point ในงานเขาดาวปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีศิลปินทั้งหมด 14 วงนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ non stop ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ศิลปินนี่ก็คือว่าจะเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กนะฮะอย่าง พิกซี่นะครับ4EVE นะฮะศิลปินดังๆอย่าง BUS นะครับ proxie นะฮะศิลปินที่เป็น แลนด์มาร์กอย่าง Tattoo Color นะครับThree Man Down นะฮะ Your Boy PT นะครับ แล้วก็มี 4 จตุรเทพของเราในการที่ไฮไลท์ของเราก็คือPP Bilkin นะครับไอพาริสเจเลอร์นะครับ แล้วก็นนทนนท์นะฮะ ทุกคนจะมาสร้างโชว์พิเศษให้กับเขาดาวปีนี้ครับ
ค่ะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าคนจะเข้ามาร่วมงานประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยในปีนี้ใช่ค่ะผู้คนที่มาเข้าร่วมงาน
คาดการณ์ คาด ปีนี้คนเข้ามาร่วมงานก็ทั้งหมดในลานที่ centralworld ก็คือ 2.5 250,000 คนนะครับ แต่ว่าเขาดาวที่เราจัด 16 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ 1.5 ล้านคนครับ
เรามอง mood ของการบรรยากาศจับจ่ายยังไงบ้างอะคะสำหรับปีนี้
คิดว่าปีนี้จะทำลายสถิติที่แล้วไหม
ปีนี้เนี่ยที่ centralworld เองเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวมากกว่า 50%ตอนนี้ที่เข้ามา centralworld เราก็อยากให้เขาดาวของเราปีนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกปีก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mood ของการจับจ่ายเนี่ยคาดว่า traffic จะเพิ่มขึ้นในวันเขาดาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30%ครับ
ค่ะคาดหวังว่าจะทำลายสถิติในปีก่อนๆมาที่จัดมาบ้างไหมครับ
เนื่องจากพื้นที่เรามีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะจุได้เท่ากับปีก่อนๆก็คือ 250,000 คนนะครับ แต่เราคิดว่าทั้งหลินออมที่เป็น brand ambassador เราเนี่ยกับฟิล์มเบกกี้เนี่ยจะเป็น brand ambassador ที่จะเผยแพร่ Bangkok Countdown ที่ centralworld เนี่ยให้เป็น destination ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คนทั้งเอเชียติดตามอยู่ครับ
2.5 นี่พื้นที่ centralworld เท่ากับปีก่อนแต่ 1.5 ล้าน ทั่วประเทศนี่มันถือว่ามากกว่าปีก่อนไหม
ทั่วประเทศ มากกว่าปีก่อนครับมากกว่า
ปีก่อนอยู่มากกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะปีก่อน
ปีก่อนนี่น่าจะประมาณ 1.2 ล้านคนครับครับ
ตรง ถามนิดนึงค่ะอย่างพื้นที่โซนภาคใต้ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่มูดมันกระทบบ้างไหมคะหรือไงบ้างในช่วง
ก็ไม่มีปัญหาเลยหาดใหญ่ก็จัดได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหาไม่น่าไม่มีปัญหา
หาดใหญ่จะได้เหมือนเดิม
ขออนุญาตถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยในงานนิดนึงอะค่ะว่ายังไงบ้างเพราะว่าคนน่าจะมาเยอะ
ครับเราร่วมมือกับทั้งทางกทมนะครับทางเทศกิจแล้วก็ตำรวจนครบาลนะครับในการจัดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราทำมาเป็นที่24แล้วนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็ตรวจอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยให้กับ คนที่มาร่วมงานเคาน์ดาวน์เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะที่เราจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ อยากให้ความสำคัญว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็มีรถรับส่งนะครับแล้วก็ BTS นี่ก็ปิดถึงตี 2นะฮะก็สบายใจได้ว่าคนที่มาเคาน์ดาวน์ที่ centralworld เนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
แสดงว่ามาทางรถไฟฟ้าก็ได้ทางเรือก็ได้ทางรถส่วนตัวก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเส้นทางไหนจะสะดวกกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะ ก็มันรถไฟฟ้าก็สะดวกที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกๆปีก็ที่ คน ที่มาที่ centralworld กันนะครับ
ปีนี้เรามีขสมกเข้ามาร่วมมือเป็น partner ด้วย
ปีนี้เรามีขสมกนี่มาร่วมในการที่จะรับส่ง คนที่มาเคาน์ดาวน์เนี่ยให้กลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยครับ
อืม
Mood ช้อปปิ้งปลายปีนี่ปีนี้ที่ททท.บอกนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเกิน31ล้านคนแล้วนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยโรงแรมทั้งในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็เต็มนะฮะแล้วรัฐบาลนี่ก็มีการจัดโปรโมทให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกล่าสุดที่เพิ่งจัดวิ่งมาราธอนไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติและทุกคนก็อยากมาที่เมืองไทยครับก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ boost ธุรกิจค้าปลีกของเราในช่วงเดือนธันวาครับ
คาดว่า งานเขาดาวน์ค่ะจะกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวค่ะเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสสุดท้าย
คิดว่าในยอดของ การเข้าดาวน์เนี่ยจะทำให้ traffic เนี่ยมากขึ้นประมาณ 30% นะครับแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายให้เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ 20% ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะนักท่องเที่ยวมาร่วมเขาดาวน์
ครับก็ปีนี้ครับ CentralPattana เนี่ยจัดงานเข้าดาวน์เนี่ย16 จังหวัด 17 แลนด์มาร์คนะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยฮะที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาที่เซ็นทรัลได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็ให้มาที่เนี่ยฮะ Bangkok Countdown ที่ลาน่า centralworld นะครับก็คิดว่าจะเป็นงานเคาน์ดาวน์ที่รวมศิลปินทั่วเมืองไทยดังๆเนี่ยนะฮะเล่น Non-Stop Music ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป พบกับพลุนะฮะที่สร้างสรรค์สีสันสุดตระการตารวมถึงจอ panoramic นะฮะที่จะเอา Art Toy Digital Art เนี่ยเข้ามานะฮะอย่าลืมนะครับว่าคนที่มางานเคาน์ดาวน์เนี่ย100 ท่านจะได้สิทธิ์นะฮะ ลาบูบู Limited Edition นะฮะที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในโลกนี่100 ตัวนะครับ รวมถึงได้รางวัลจาก One Card 1 ล้าน point ด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้า เชิญพาคนที่คุณรักนะฮะมาร่วม moment countdown ด้วยกันที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ